ตรงนี้นิดนึงว่า โสดาปัตติมรรคก็รู้พระนิพพาน สกทาคามิมรรคก็รู้พระนิพพานเป็นอารมณ์ อนาคามิมรรคอรหัตมรรคก็ได้รู้พระนิพพานใช่ไหมแต่ทำกิจในการประหารกิเลสด้วยนี่คือมรรค ส่วนผลเนี่ย เป็นการเสวยผลจากการที่ได้ประหารกิเลสและก็มีนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนกันโสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลมรรคสี่ผลสี่ใช่ไหมที่มาแยกมาเป็นอนัญญาตัญญสามีตินทรีย์อัญญินทรีย์อัญญาตาวินทรีย์ ที่มาแยกลักษณะอย่างนี้คือต้องการชี้เห็นว่าจริงๆแล้วถามว่าโสดาปัตติผล ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ กับอรหัตผลที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนกันหรือต่างกันยังไง ต่างกันยังไงก็มีนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนกันเลยใช่ไหมโสดาปัตติผลก็มีนิพพานเป็นอารมณ์สกทาคามีผลก็มีนิพพานเป็นอารมณ์อนาคามีผลก็มีนิพพานเป็นอารมณ์อรหัตผลก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ใช่ไหม แล้วมันต่างกันยังไงยอมเคยสังเกตไหมสงสัยไหมมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
กิเลส
ฮะ
กิเลสมาจากสังโยชน์
โสดาปัตติผล เป็นผลของโสดาปัตติมรรค ใช่ไหม โสดาปัตติมรรคละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสะ ละกิเลสสามกลุ่มนี่แหละ ปุ๊บเกิดขึ้นปุ๊บก็โสดาปัตติผลเกิดต่อทันที จากผลจากการละกิเลสแต่กิเลสหมดหรือยัง
ยัง
ยังไม่หมดจากขันธสันดานแต่บางส่วนหมดไปแล้วแล้วได้สัมผัสพระนิพพานเป็นอารมณ์ฉะนั้นนิพพานของโสดาปัตติผลกับนิพพานของสกทาคามิผลมีความต่างกัน ต่างกันตรงไหนก็เป็นนิพพานเหมือนกันนะจริงๆแล้ว คำว่าต่างในที่นี้คือ สภาพกิเลสที่มันหลุดหายไปนะต่างกันนั่นเองต่างกันแค่ตรงนั้นแหละ เหมือนโสดาติปฏิมรรคกับสกทาคามิมรรคเนี่ยโสดาปฏิมรรคถอนกิเลสได้กลุ่ม3นะว่าสังโยชน์เนี่ย พอสกทาคามิมรรคก็ทำราคะโทสะโมหะเบาบาง แต่ไม่ได้ละได้สมุจเฉทะแต่ก็ได้สัมผัส ทำกิเลสหยาบๆให้หลุด งั้นการที่ได้สกทาคามิผลสกทาคามิผลกับโสดาปัตติผลจึงมีความต่างในการได้สัมผัสพระนิพพานอย่างนั้น แม้อรหัตผลนี่แปลว่าภารกิจในการจะกำจัดกิเลสหมดแล้ว สภาวะของพระนิพพานของอรหัตผลจึงมีความที่สมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ที่สุดนี่เป็นต้น พอจะเข้าใจนะนี่ได้สัมผัสนิพพานเป็นอารมณ์ งั้นคนที่กิเลสหมดจึงไม่คู่ควรต่อการที่จะเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เชิญครับ ยอมถาม ยอมถามเลย
คนจิรภา
ยอมจิรภาถามใช่ไหมเชิญ